สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็มาพบกับเอื้อยนาฏอีสานนะคะ ต้องพาดหัวคลิปว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟัง มื้อนี้เอื้อยนาฏสิมาเว้าเรื่องความฝันของเจ้าของเด้อ ก่อนที่เราจะลงมาอยู่บ้านเนาะ เราก็ฝัน ฝันว่ามีงูสีขาวเนาะ แล้วบัดนี้เอื้อยนาฏก็ได้มาอยู่บ้านประมาณ 6 เดือน 7 เดือนนี่ล่ะ ก็เลยฝันเห็นปู่กับย่า เพิ่นบอกว่ามาฮอดเฮือนซานบ้านซองแล้ว คือบ่ไปไหว้เพิ่นแหน่ คือบ่ไปไหว้ญาติผู้ใหญ่แหน่ ในความฝันเอื้อยนาฏก็งง เอื้อยนาฏคิดบ่ออก ว่าท่านทั้งสองคนนั้นนั่นคือใคร พอคิดไปคิดมา อ๋อ น่าจะเป็นปู่ด้วงย่าดีนั่นแหละ ที่มาเข้าฝันเรา มาทักมาทายลูกหลานเด้อ หลังจากนั้นเอื้อยนาฏก็มีโอกาสได้ไปสักการะ ไปไหว้ปู่ด้วงย่าดีมาวันก่อนเนาะทุกคน แต่ที่พีคที่สุดคืออะไรรู้ไหม ตอนแรกนะเอื้อยนาฏอะเข้าไป ย่างเข้าไป ต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก เอ๊ะ บ่เห็นมีงู บ่เห็นมีงู ทีนี้พอย่างเข้าไปตรงกลาง มีรูปปั้นงูปู่กับย่าองค์สีขาว เอื้อยนาฏก็ตกใจอยู่เด้ ตรงกับที่เอื้อยนาฏฝันตอนที่ว่าเอื้อยนาฏอยู่กรุงเทพฯ พอเราไหว้ปู่กับย่าเสร็จ เราก็กลับบ้านเนาะพี่เพื่อนๆ ใครที่เป็นลูกหลานปู่ด้วงย่าดีเด้อ แนะนำให้ไปสักการะบูชาเด้อ อยู่ทางวัดช่องสามหมอน่ะ ใครที่เป็นลูกหลานปู่ด้วงย่าดีแนะนำเด้อ แนะนำเด้อให้ไปสักการะกันนะคะ ไปไหว้กันเยอะๆ นะคะ บ๊ายบาย